เอาไปนะกู reload reload
มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินเดินดูล็อบบี้กันก่อน
reload
เอ่อ Library of Horror ไม่ไม่กูโอ้มันมีเรื่องแรกชื่อ Father's Limbo เป็น Limbo นี่เป็นโลกหลังความตาย Don't Clap Twice
มันเป็นเชือก
เรื่องเรื่องที่สองนี่ Don't Clap Twice ก็คือ อย่าเสือกตบมือเยอะแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้มี Krampus อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ วัน คริสต์มาสโอ้ Halloween story
มันเป็นเรือโคตรน่าเล่นเลย
ไอ้มัน เดือนสิงหานี่มีฮาโลวีนด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เดือนตุลาเหรอวะ
เดือนตุลานี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้โหมันมีเยอะมากมีเยอะมากอ่ะแบบ เยอะอ่ะเยอะเลยอ่ะเยอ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 ะอ่ะ โอเค read the story โอ้โหเล่นเต็มที่ได้สี่ตอนนี้พี่มีสอง ก็ลั่นแม่ง
สามสองไหม อ่ากาด้วย ไอ้ทำไมรอบนี้กูตัวเล็กกว่าวะ
จริงๆตัวละครกูกูปรับสูงไว้ตลอดนั่นแหละ มันติดอ่างทำไมวะเนี่ย แต่มันมีเกมน้อยที่ส่วนใหญ่มันจะให้เป็นความสูงปกติอะเพราะจริงๆกูเป็นคนตัวเล็กไงกูเลย ชดใช้ปมตัวเองอะ กด Q to unlock mouse โอ้โหเย็ดแม่ ทำไมเกมมันเงียบจังวะ กูเปิดเสียงปะเนี่ย
มันมัน
มันเอาเมาส์ออกได้ไหมเนี่ยมันมีเมาส์อยู่ตรงกลางเอาเปลี่ยนเป็น shift lock ก็ได้อะมันจะได้แบบดู ไม่ไอ้นี่มาก โหยห้อง ห้องครัวไงห้องครัว
เป็นไงอ่ะ เป็นไงวะ
กด E กด E
ทำไมกูไม่มีอะไรให้ขึ้นกด
ไอ้ตรงนี้มีเขียนโน้ตว่า อะไรวะ I'm afraid for the kid อะไรวะคือกลัวเด็กเหรอ
กูยังอยู่กับ มึง
น่าจะแปลว่ากลัวเด็กนะ
ตัวมันมีภารกิจไว้เนี่ย
มันเป็นเรื่องเล่าอ่ะเราต้องเล่นตามเกมดิ
คือมันต้องรอเวลาอะไรปะวะ
ไม่เกี่ยวดิ
เวลามันขยับอยู่
โอ้ยนี่ไงหม้อเฮ้ย
หัว หัวดอ
<laughs> หัวดอห้อง
ไปต่ออ่ะ
มันมีหน้า
เฮ้ยดิดูรูปดิ เก่าไว้เนี่ย ทำไมจู่ๆเพิ่งมีเสียงวะ
มึงเพิ่งโหลดเสร็จหรือเปล่ามีเสียงตั้งนานแล้วอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ทีวีทีวีซ่าทีวีซิ่ง
ไอ้เหี้ยมึงดูเด็กเหี้ยนี่ดิ ไอ้เหี้ยน่ากลัวนะเนี่ยถ้าไอ้เหี้ยที่มาเนี่ยกูกลัวนะเนี่ยเสื้อขาว
เป็นคุณลุงไม่ใช่เหรอ
ลูกเหรอ
ไม่สำคัญหรอก ตอนนี้ทีวีมันเล่นกูแล้วกูต้องเอารีโมทมาปิดแม่งใช่ไหมเนี่ย เพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีแขนไอ้ติ๊งมึงดูดิ ไอ้ซุ้มนี่เนี่ย เนี่ยมีดำๆอยู่ไอ้ take มือ take hand take my hand แล้วเปิดประตูเปิด
ไหนดำๆเอ้า
ถ้าไอ้ที่ตีนน่ะไม่ตีนมึงไม่เห็นเหรอ อ้าวไม่มีแล้วเอากูกลายเป็นขี้โม้ไปเลย
อ่าเด็กขี้โม้เด็กขี้โม้
โม้ขี้โม้ไปเลย เฮ้ย
<laughs> เอาแล้ว เอาแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีอยู่แล้ว
อย่างนี้เหรอวะ
อุ้ย อุ้ย
ตายแล้ว
มีมีการไฟกระพริบนะครับ
ไปต้องซ่อนต้องซ่อนในตู้แล้วจังหวะเนี้ย
ตู้ไหนมึงอะ <laughs> ตู้ไหน เฮ้ย เฮ้ย Resident Evil
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไอตัวที่เด็กทารกป่ะ
อ้าวหายไปแล้ว
เอาหน่าโหโม้เลยโม้
<laughs> แมงโมพอง
โม้เลย
เฮ้ยได้รีโมทมาเมื่อกี้กูเทครีโมทมาเอามาเปิดทีวีได้ปะ โอ้โหมึงเปิดเองงี้เลยเหรอ
ใช่เหรอใช้ไงอ่ะ ต้องให้มีม
เอ้ยนั่นบ้านเรานี่
บ้านมันแปลกนะมันดูแบบทะลุไปเรื่อย
มันเป็นน่าจะลิมโบมากกว่ากูว่านะ
ๆเป็นมิติเหรอ
อาจจะเป็นลิมโบโลกหลังความตายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเราตายแล้วไม่รู้ตัวป่าวะ
ไม่รู้มองไม่เห็นหน้าเลย เมียให้ทำอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวไปต่อได้เลย
เนี่ยดูดูทีวีอุ้ย มัน มีการฆาตกรรมมีการฆาตกรรม แตก ใครแตกก็ไม่รู้ เฮ้ย
อ่ะพี่จ๋าป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนมาไอ้สัส
พี่จ๋า น้ำแต่ง
พี่จ๋ามีคนมา
ไม่แต่ง ไม่แต่ง ไหนวะ
เสียงอยู่ด้านหน้าเนี่ยมึงไปดิ
ไม่ไหวแล้ว
เฮีย แมงบิวแมงบิวกับโบ๊ท
ไปยิงปืนเหี้ยวะ
<laughs> ยิงปืนพ่อมึงอะ
ไม่ต้อง
<laughs> เสียงปิดประตูไอ้สัส โอ้ยนี่มันห้องนอน
ห้องนอนแล้ว มันต้องมีอะไรกับกระจกนั่นแน่ๆเฮ้ยเนี่ยมึงดูดิเอ้า อ่ะกูขี้โม้อีกแก
เฮ้ย อ่า ห้าทุ่มว่ะเวลาห้าทุ่มกุ้มใจ
มึงเชื่อไหมเราถ้ามันแล้ว นี่หัวกะโหลกปะเนี่ย
มียาด้วยแสดงว่าน่าจะป่วยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนี้ก่อนหน้านี้
ใช่เหรอฮัลโหลไหม
เฮ้ยแย่ละ กินไงกับเราเดินลุยไปเลยวะ ดูจากสภาพร่างกายมาแล้วคงจะซิ่งกับเราไม่ได้เท่าไหร่
ต่อยไปแล้วอ่ะ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
กูติดอะไรอ่ะ ไม่ไฟฉาย
เฮ้ยนั่นมันตาคนปะวะแดง
ไม่กดอะไรกด F เพื่อเปิดไฟฉาย ไม่ติด ตรงนี้กูเห็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นชุดป่าวะหรือคน
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในทีวีไอ้มันมีไอ้เหี้ยนี่ด้วยนี่
นี่นี่ นี่มันยืนอยู่เนี่ยมันเห็นไหมเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
เฮ้ยในทีวีมันมีไอ้เหี้ยนี่ด้วยนี่
<laughs>
เอาแล้ว
สวัสดีสวัสดี
แม่งเอาแล้ว โดนเล่นแล้วก็ เดินมาเปิดไฟ อ่าหนอนหมาหนอน นั่นนั่นนั่นถอยหมอนถอยหมอนถอนหมอย เอ้ย
จะทำไมวะ
อืม camper the camper อย่าแล้ว
กูคิดอยู่ไอ้ที่ที่มันจะมาก่อนเลย
ไอ้ชายชุดดำมึงไปดิ เราเป็นไอเนี่ยตัวร้ายโคนันอะ
มึงเชื่อไหมมันจะวิ่งมาเว้ย
มึงก็ลองดิ ไปดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งวิ่งเป็นคนจัดๆเลยอ่ะ ยิงปืนยิงปืน เสียงปิดประตูแม่งก็เหมือนยิงปืนอ๋อมันต้องเปิดเรดิโอเพื่อ ทำการจูน พลังขึ้น
คือมนตา พลังคือมนตา อันนี้อาจจะเป็นเสื้อถาของจริงนะ
โอ้ยมันมีข่าว
บอยมอ
มี เด็กชายฆาตกรรมแม่ตัวเองเหี้ยเด็กเหี้ย เพิ่งผ่านวันแม่ไปสดๆทำตัวอย่างนี้ สุยถุยมาก
มันทำมันดีเหมือนกันนะเนี่ยมันต้องปิดด้วยหรือเปล่าไอ้ดินมึงเราอย่าลืมดูแล้วเว้ย อ้าวมันปิดไปแล้วนี่ คือมุกปิดเองเหรอ
กูปิดเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ อันนี้มันซ่า อันเนี้ยอันเนี้ยมีเพลง
อาจจะเป็นอันที่มีเสียง
อันนี้ก็ซ่า อันนี้มีเพลง
อันไหนมีเพลง
นี่ไงอ้าว พอเปิดอันมีเพลงหมดแล้วก็ เฮ้ย
Why are you doing this?
มึงทำทำไมมึงทำทำไม แล้วไงอะเปิดไม่ได้ ทำไปทำไมแล้วไงทำไปทำไม
กูไม่ให้กูกดไปรีวิวอีกเหรอ
อุ้ยตังตัง
แกเดี๋ยวมานี่ เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยหัวเห็นหัว นี่นี่นี่ เนี่ยในถังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
เออกูเก็บหัวมาไง
เจอดามีไอ้สัก
เออ
อ้าว ไปไงอ่ะ
เออ
ไปไง เฮ้ย
อะไร
<laughs> ดีของดีนี่ออกมา
เฮีย แย่แล้วด่านต่อไป
โอ้เช้าของกู
โอ้หมีเท็ดดี้
ที่กูไม่ชอบลิงอ่ะลิงลิงเดอะทอยเนี่ยใน
อุ้ย Circus Baby Clown อันนี้มัน
Toy Story อ่ะ มึงดู
ฟานาฟหรือเปล่าเนี่ย
Toy Story อ่ะเพื่อนมึงดูดิ ในบนชั้นสอง
มัน ในโน้ตเขาเขียนไว้ว่า พ่องฉันเปลี่ยนไปนะ Dad become different เหมือนเหมือนพ่อจะจะ มีการ ช่างแม่งแล้วกัน
มันมีให้ทำเก้าอี้อะไรเลย
เอ้ยอ๋อเอาตุ๊กตามาวาง ให้มันเดี๋ยวนะ
นาตุ๊กตาตุ๊กตาอะไรมั่งอ่ะ
เนี่ยมีแพนด้าเนี่ยกูเอาแพนด้ามาเนี่ย
กูจะอื่นไม่ได้เลย
น่าจะ โอ้ยนี่พอมนี่นี่มา
เฮ้ยตีนประตูนี้มันแงมเปิดแล้วอ่ะ
ลองไปเปิดดูดิ เผื่อเจอตุ๊กตาเนี่ยเก็บไม่ได้แล้วน่าจะต้องเข้าห้องนี้ไปเอาตุ๊กตาละ เฮีย ห้องพองอ้าว
นี่
แอนดี้เล่นมึงแล้ว <laughs> Entire Family Murder การฆาตกรรมยกควยเฮ้ยยกครัวหรือเปล่าคนพ่อเนี่ยเป็น เป็น monster เป็นสัตว์ประหลาดแสดงว่าคนพ่อแม่งฆาตแกง
กลัวคนต่อยปะวะ แล้วกลัวมึงอ่ะ
เอ่อ มันมันเหลือตุ๊กตาแพนกวินอ่ะมึงหาดิ
กูหยิบกุญแจมาละ
เอาไปเปิดดิ
ทำไง เปิดกล่องวะ
เออกูว่าเปิดกล่อง
จะเปิดเจอ
เปิดกล่องดี Puzzle มันยังแก้ไม่เสร็จเลย
นี่มันเขาเรียกมันชื่ออะไรวะตัว ที่เป็นสาระอะ
เพนกวินสายลับไงหมูสายลับ ปลาสายลับอะ
กูกดมัน
ที่มันที่แม่งโฆษณา แล้วมึงจะกระพริบกระพริบทำไมเหี้ยอะไร
แล้วเราแย่งกันอยู่เหรอ
เฮ้ยมึงไปเลย <laughs> มึงไปเลย อ๋อนี่ไงกระดาษแผ่นที่สองมาดูนี่นี่ ต้องเอา
อันนี้สนุก
ต้องต้องสลับหมู ต้องต้องสลับไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆกระดาษมันจะบอก
ไอ้ที่นี่บ้า puzzle อย่างเดียวเลย
<laughs> อ้าวอยากจะผ่านไหมล่ะ
เนี่ย sniper เนี่ยมึงดูก่อนเนี่ย
สนใจเหี้ยอะไรของเล่นเด็ก
อ๋อ
อ๋อได้แล้วไปไปไป ไฟฉายมึงก็ขว้างทิ้งไปก็ได้มั้ง สัตว์เดี๋ยวลั่นหน้าให้หรอกคุยโผล่มาอย่างงี้แล้วมันไปยังไงไปยังไงเออ เอาไปไม่ได้เออ
แล้วกลับเหรอ
มันคือไอตัวเฮี้ยนี่เว้ย
อ้าวมันดูนี่เนี่ยมันกระดูกเนี่ยมึงเห็นนะ
โอ้สมควรตายแล้วหรอกกูอีควายวิ่งใส่กูเมื่อกี้ เอาเนี่ยเอาหยิบมาแม่งเลยหยิบมาแม่งเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ๋อนี่กูต้องมาฟาร์ม body อะ
ไอ้หัวกะโหลกอยู่นั้นมึงเห็นดิมึงเห็นตัวตุ๊กตา
แล้วทำไมอันนี้หยิบไม่ได้อะเอาให้พวกมันกินอะอ๋อ
กูเทไปเลย
ประตูเปิดแล้วเฮ้ย ไปมึงเดินนำบ้างอะกูโดนไปแล้วเมื่อกี้
เล่นประตูทำไม ไงซิยังไงซิโอ้
โอ้ชิ้นส่วน มีการบุบแตกสลาย
อาการเป็น วิมันให้ซ่อมกระจกนะ
ไม่น่าใช่
เนี่ย
กูที่หยิบมาแม่งเหมือนเป็นชิ้นส่วนประตูต้องเอามาประกอบตรงนี้แน่เลย
ประกอบประตูว่าสั้น
นี่ไงเฮีย เหลืออีกชิ้นหนึ่งอ่ะอยู่ไหนวะ
ขาดอะไร
อยู่อยู่อยู่ซอกนี่ อ้าวเยอะเหลืออีกชิ้นหนึ่งอ่ะเหลืออีกชิ้นหนึ่งอ่ะมาเจอละ สักพักเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
อะไรมา ไงต่ออุ้ย เดินยาว
อันนี้ห้องเริ่มเนี่ย
ๆเอาคาซีแล้วนี่ โอ้ยแย่
มันไม่ยอมลบเมาส์ออกจอกูให้เสียดายมากเลย
กูกูกูทะลุเงี้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยทะรุทะรวงทะรุทะรวง
เอ้ยรู้เหมือนกัน
โอ้โห
อุ้ยใครอ่ะ อ่ะ
อ้าว
เมื่อกี้มีอะไรขึ้นมาเมื่อกี้
เป็นตัวเรายืนอยู่ว่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ประโยคสุดท้ายที่มันเขียนไว้มันเขียนไว้ว่า คุณคิดว่านี่คือทางออกแต่นี่มันคือมันแค่จุดเริ่มต้น นาฬิกาบนผนังในครัวก็ยังบอกเวลาเดียวกันตลอดกับตอนเริ่ม แต่ตอนนี้ คุณรู้ความจริงแล้วว่า ฝันร้ายนี้จะอยู่ตลอดไปจนกว่าความทรงจำ จะถูกลบเลือนไปจนหมดจะไม่มีวัน ถูกลบเลือนไปได้เพราะใน นรก ไม่มีความรอด มีแต่การไถ่บาป ที่ ไม่มีที่สิ้น สุดนั่นเอง เฮีย
อ่ะ
เรื่องแรกนะครับผมลิมโบโตโยต้าเฮียแม่งมีตั้งหลายเรื่องอ่ะแต่ อันนี้คือเรื่องแรกค่อนข้างกูว่ากูว่าพล็อต แล้วก็การดีไซน์เรื่องออกมาทำได้ดีอยู่นะ ติดอย่างเดียวคือเราเล่นเกมโง่ไปหน่อยเฮียกว่าจะรู้เรื่อง <laughs> แม่งกูเล่นโง่กันเกินเดี๋ยวอีกเรื่องนี้
กูจะเล่นปะเนี่ย
เรื่องต่อไปนี้เรื่องอะไรวะ
มันเป็นเรื่องเรือด้วยนะเว้ยกูชอบมากเลย
Ominous Steamboat Steam นี่เป็นเขาเรียกว่า ไอไอระเหยปะ steam นี่คือไอระเหยปะ โอม Ominous นี่คือ อะไรก็ไม่รู้แต่ว่า อันนี้คือเรื่องถัดไปนั่นเองถ้าเป็นเกี่ยวกับบนเรือเนี่ยกูว่าไม่พ้นที่อะไรใต้น้ำหรือไม่ก็มีฆาตกรฆ่าคนกันบนเรือนั่นแหละ แต่ดูจากรูป
อาจจะเป็นแบบ
รูปทรงเรือแล้วมันแบบมันไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากอาจจะเป็นตัวอะไรในน้ำมากกว่า